เนี่ยการประชุมที่ผ่านมาในวันนั้นวันนี้วันที่เท่าไหร่ครบองค์ประชุมได้เนี่ยเพราะว่าไม่มีฝ่ายค้าน อยู่กี่คนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ฝ่ายรัฐบาลนั้นหายไปเท่าไหร่ ผมว่าเรื่องแบบนี้คือความจริงที่สามารถพูดได้ สวัสดีครับแฟนรายการ Live Talk นะครับวันนี้ขออนุญาตที่จะจัดรายการในขณะที่กำลังเดินทางอยู่แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เกือบจะถึงจุดที่จะจอดรถได้แล้วครับขออนุญาตทำแบบนี้กันก่อนแล้วกันนะครับทักทายครับสำหรับแฟนรายการของอาจารย์จักรนะครับ มีใครเข้ามาบ้างแล้วขออนุญาตทักทายกันก่อนนะครับนะฮะ เห็นว่าแวบมีใครเข้ามาบ้างนะครับสัญญาณเป็นอย่างไรขณะนี้นะเพราะว่าเดินทางอยู่มือไม้สั่นเดี๋ยวก็จะอ่านไม่ได้แล้วนะครับจากจตุจักรครับคุณปิยมณีครับสวัสดีนะครับนะฮะใครเข้ามาอีกครับณตอนนี้10ท่านแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณเจ อ้าวเสียงผิดหรือเปล่าเนาะ ท่านดร.สมคิดครับสวัสดีครับนะไม่ได้เข้าไปทักทายกันเลยนะครับนะฮะ คุณตุ๊กครับสวัสดีครับคุณอโนไทยนะฮะ นะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยที่เข้ามาทักทายกันคุณพรทิพานะฮะตอนนี้ผมกำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะต้องไปร่วมงานในการขึ้นเวที พูดจาทักทายให้กำลังใจกับ กรณีของท่านถาวรเสนเนียมนะครับก็คงไปทักทายพี่น้องแฟนคลับของท่านถาวรด้วยนะครับก็ได้รับ การติดต่อมานะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท่านถาวรเองเนี่ยนะครับให้เกียรตินะครับที่จะให้ผมไปในงานของท่านนะครับจริงๆก็เป็นทีมของชมรมคนใต้นะครับที่เขาจัดขึ้นเพื่อที่จะ แสดงกำลังใจมอบกำลังใจให้กับท่านถาวรนะครับในฐานะที่เป็นนักสู้นะครับในการต่อสู้กับความไม่ถูกต้องนะครับแต่ผลที่ท่านได้ก็คือการหลุดออกจากตำแหน่ง รัฐมนตรีนะครับรวมทั้งท่านเองก็ต้องลาออกจาก ไม่ใช่ลาออกสิท่านก็ต้องหมดสมาชิกภาพของการเป็นสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าในพรรคประชาธิปัตย์นั้นมีข้อกำหนดนะครับซึ่งเป็นธรรมนูญของพรรคว่า ผู้ที่ ถูกคำสั่งศาลว่า ถ้าเกิดถูก ติดคุกแล้วเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนั้นไม่ได้ท่านก็เลยต้องเดินออกมาพูดง่ายๆคือณวันนี้นะครับ ท่านถาวรเสนเนียมเอง ก็สละทุกอย่างเลยนะสูญเสียทุกอย่างเลยผมใช้คำพูดแบบนี้นะครับเพราะว่าในขณะที่ตัวเองได้เป็นรัฐมนตรีก็ต้องหลุดจากตำแหน่งด้วยสส อะไรต่ออะไรหมดเลยนะครับก็อยากจะไปให้กำลังใจสำหรับคนที่ต่อสู้คนที่ทำทุกอย่างนะเพื่อความถูกต้องนะครับพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปในช่วงของตอนเย็นนะครับเพราะว่ามีงานในช่วงตอนเย็นนะครับผมก็จะขึ้นเวทีประมาณสักทุ่มกว่าๆนะครับเสร็จแล้วก็คงจะเดินทางกลับเลยนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตพูดถึงข่าวคราวในเรื่องของสภาล่มสักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า หลังจากที่มีการเปิดประชุมสภากันมาเนี่ยผมได้พูดเรื่องสภาล่มอยู่2ครั้งแล้วล่ะถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าดูแนวทิศทางแนวโน้มของสภา ดูเหมือนว่าปัญหาเรื่องสภาล่มเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาที่ยังไม่สามารถที่จะก้าวพ้นไปได้เลยนะครับ พอดูแล้ว มันยังเป็นเรื่องที่ ยังไม่เห็นว่า จะ แก้ได้อย่างไรเลยนะครับนะทางพรรคฝ่ายค้านเองก็บอกว่านี่เป็นเกมทางการเมืองที่เขาก็พยายามเขามองว่านะครับฝ่ายค้าน เท่าที่จับประเด็นให้สัมภาษณ์ได้ก็มองว่าการรักษาองค์ประชุมเนี่ยเป็นหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาล นะครับนะอันนี้เป็นมุมมองของฝ่ายค้านบอกว่าองค์ประชุมจะต้องครบเนี่ยเป็นหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลเพราะว่ารัฐบาลนั้นมีสสอยู่ในมือนั้นเกินกึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลมาก็แค่รัฐบาลมาจนครบทุกคนเนี่ยก็สามารถเปิดประชุมได้แล้วเพราะว่าเกินกึ่งหนึ่ง แต่ในมิติของฝ่ายรัฐบาลก็มองว่าในซีกของรัฐบาลก็มีบางคนก็ติดภารกิจนะครับบางตำแหน่งก็ต้องไป เยี่ยมเยียนประชาชนไปทำภารกิจในต่างจังหวัดอาจจะมาประชุมไม่ได้ ฝ่ายรัฐบาลก็มองว่าจริงๆแล้วองค์ประชุมเนี่ยมันต้องรับผิดชอบร่วมกัน ก็ทั้งสองฝ่ายก็ต่างคนก็ต่างเหมือนกับว่าไม่ได้มองมาที่ตัวเองอยู่ฝ่ายเดียวในเรื่องความรับผิดชอบ แต่มองไปว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องรับผิดชอบนะฮะหรือร่วมกันรับผิดชอบนะครับ ก็คุณธิติวัฒน์เข้ามาครับจากอรัญญิกสวัสดีนะครับผมนะฮะเลิบตามองพอดีเพราะว่ารถกำลังชะลอลงนะครับคุณดารุณีรับชมแล้วนะครับคุณพรหมพรบอกว่าล่มขนาดนี้น่าจะยุบไปเลยนั่นแหละครับคือประเด็นที่ผมจะพูดวันนี้ครับ คุณพรหมพรกำลัง พูดกำลังเขียนมาในสิ่งที่ผมกำลังคิดในใจอยู่ ผมกำลังจะบอกว่า หน้าที่ในการประชุมสภาเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หน้าที่ของคนที่มาเสนอตัวเข้าไปทำหน้าที่แทนประชาชนแล้วบอกว่าจะทำเพื่อประชาชน ทำเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน จึงเสนอตัวเข้าเป็นตัวแทนของประชาชนรับเงินเดือนไปก็เป็นแสน แต่พอถึงเวลาแล้วตัวเองได้มีโอกาสเข้าไปนั่งทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรแล้ว กลับปฏิเสธการประชุม ไม่ว่าจะเป็นการปฏิเสธการประชุมโดยการที่ไม่ได้เข้าประชุม จริงๆ หรือแม้กระทั่งการปฏิเสธการประชุมโดยการที่อยู่ในห้องประชุมแหละแต่ไม่แสดงตน มันก็ทำให้สภาล่มสิครับ อย่างที่ผมบอกไว้ มากกว่า2 ครั้งก็คือว่าหน้าที่ของการประชุมสภาเป็นหน้าที่ของสสทุกคนครับ แล้วถ้าสภามันประชุมไม่ได้เนี่ย ฝ่ายนิติบัญญัติทำงานไม่ได้เนี่ยมันจะมีกฎหมายที่ออกมาเป็นประโยชน์กับประชาชนได้อย่างไร คงปฏิเสธไม่ได้ทั้งสองฝ่ายนะครับในความคิดของผมไม่ได้หมายความว่าผมเข้าข้างรัฐบาล แต่ผมมองว่าทุกฝ่ายควรจะรับผิดชอบร่วมกัน แล้วก็สามารถจะเอาผลจากที่ตัวเองทำเนี่ยมาบอกประชาชนได้เช่น ฝ่ายค้านเนี่ยเข้าประชุมก็แสดงตนเถอะครับ จากนั้นก็เก็บข้อมูลมาครับแล้วก็มาบอกประชาชนให้รู้ว่าเนี่ยการประชุมที่ผ่านมาในวันนั้นวันนี้วันที่เท่าไหร่ครบองค์ประชุมได้เนี่ยเพราะว่าไม่มีฝ่ายค้าน อยู่กี่คนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ฝ่ายรัฐบาลนั้นหายไปเท่าไหร่ ผมว่าเรื่องแบบนี้คือความจริงที่สามารถพูดได้ และเป็นประโยชน์กับฝ่ายค้าน กับคนที่เขามาประชุม การรักษาองค์ประชุมเนี่ยน่าจะเป็นหน้าที่ของทุกคน และก็เอาความจริงมาอธิบายให้พี่น้องประชาชนได้รู้ว่าใครบ้างล่ะที่มันโดดประชุมใครบ้างล่ะที่มันมาแล้วมันไม่ยอมประชุม ที่อย่างเงี้ยดูสิครับอยู่ในห้องประชุมแต่ไม่แสดงตนว่าตัวเองมาประชุม มันช่างแตกต่างกับกรณีที่นะครับไม่อยู่ในห้องประชุมแต่ฝากเพื่อนเสียบบัตรแทนกัน มันแปลกนะฮะ นี่หรือที่เรียกว่าสสผู้ทรงเกียรติ ที่กินเงินเดือนจากภาษีของประชาชน ผมจึงเห็นว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์สภาล่มแบบนี้อีกในการเปิดประชุม ที่จะเปิดประชุมหลังจากปีใหม่จะเปิดประชุมเนี่ย ลุงตู่ครับ ผมอยากจะ มีมนต์สะกด <laughs> แล้วก็ส่งสัญญาณไปถึงลุงตู่ ว่าลุงตู่ครับยุบสภาไปเลยครับ ก็ถ้าฝ่ายค้านมันไม่ยอมมาประชุม ฝ่ายรัฐบาลมันก็ไม่ยอมมาประชุม ทำให้องค์ประชุมไม่ครบ ถ้าอย่างนี้จะให้มันเป็นสภาอยู่ทำไมล่ะ ก็แสดงว่ามันเอาแต่กินเงินภาษีเอาแต่กินเงินเดือนแต่ไม่ยอมทำงานก็ยุบไปเลยเลือกตั้งใหม่ แล้วก็ทำบทสรุปออกมาเลยครับว่าในสมัยประชุมที่ผ่านมาตั้งแต่มีรัฐบาลตั้งแต่เลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยใครขาดประชุมเยอะที่สุดใครขาด กี่เปอร์เซ็นต์ใครมาครบก็แฉกันออกมาให้เห็นเลยครับ มันจะได้รู้ไง รวมทั้งการประชุมวิปด้วย เมื่อไม่พร้อม จะมาเป็นสส ก็ควรที่จะ ลาออกไป หรือไม่ก็ไม่ควรจะมาสมัครหรอกครับ นี่หลอกลวงประชาชนกันให้เห็นเลยนะครับหลอกว่าตัวเองพร้อมจะทำงานให้ประชาชน จะทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน มันเป็นการหลอกลวงครับ เมื่อหลอกลวงแบบนี้แล้วทำอะไรเขาไม่ได้แบบนี้ ลุงตู่ก็ ยุบสภาไปเลย จบเลย ปิดเกมครับ ไม่ต้องไปมองว่า ใครจะเสียเปรียบใครจะได้เปรียบ แต่ให้มองว่าประชาชนต่างหากที่กำลังเสียเปรียบ กฎหมายคาสภาอยู่ตั้งกี่ฉบับ กฎหมายสำคัญสำคัญตั้งกี่ฉบับ ที่มันค้างเติ่งอยู่ และลุงตู่จะบริหารไปอย่างได้อย่างไรถ้ามันยังเกิดปัญหาแบบนี้อยู่สภาล่มแล้วล่มอีก มันน่าอายนะครับ แล้วท่านรู้ไหมครับการที่สภาล่มแบบนี้สุดท้ายจะมีคนเอาไปปั่นกระแสไปแซะอีกว่ารัฐบาลเองเนี่ยไม่มีศักยภาพไม่มีความเป็น ความพร้อมในการทำในการบริหารบ้านเมืองนะฮะแต่ยังทู่ซี้ที่จะอยู่ต่อไป นะฮะ เพราะฉะนั้นในความคิดผมเนี่ย ผมจึงคิดว่าการยุบสภาน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในกรณีนี้ ก็ในเมื่อมันไม่ยอมมาประชุมกันน่ะ ก็ในเมื่อมันไม่ทำหน้าที่กันน่ะ ก็ยุบไปเลยสิครับ นี่คือหลักการของประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับที่ฝ่ายบริหารก็ต้องคุมฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องคุมฝ่ายบริหาร ถ้าฝ่ายรัฐบาลทำฝ่ายบริหารทำไม่ดีฝ่ายนิติบัญญัติเขาก็เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อฝ่ายนิติบัญญัติเป็นแบบนี้ไม่มีคุณภาพแบบนี้ ยุบไปเลยครับ แล้วก็บอกกันให้ชัดไปเลยครับว่า ใครมันมาประชุมบ้าง ในรอบตั้งแต่เลือกตั้งมาเนี่ยใครบ้างที่ขาดการประชุม ใครบ้างที่มันลาไป ทำภารกิจที่ไร้สาระ ทั้งที่รู้ว่าหน้าที่ตัวเองก็คือหน้าที่ของการมาประชุมสภา ผมว่าอันนี้ต่างหาก ที่น่าจะทำ แล้วผมอยากให้พรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายค้านก็เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ ที่ไม่ใช่เล่น แต่เกมการเมือง แต่ควรที่จะเอาเรื่องที่มันเป็นเนื้อหาสาระมาพูดคุยกันว่าตัวเองเนี่ยเข้าไปประชุม พรรคฝ่ายค้านเนี่ยประชุมรักษาองค์ประชุมแต่ฝ่ายรัฐบาลต่างหากที่ไม่รักษาองค์ประชุมก็พูดได้เลยครับ นะฮะมันเป็นผลงานที่ดีนะครับกับการที่ตัวเองมาประชุมทำหน้าที่แต่เหตุไฉนมาแล้วจึงไม่แสดงตน เพียงเพื่อที่จะหวังให้มัน สภาล่มใช่ไหมครับ นั่นแสดงว่าฝ่ายค้านเองต้องการให้ยุบสภาใช่ไหมครับ อยากให้ยุบสภาเพื่อจะได้เลือกตั้งใหม่ใช่ไหมครับนะฮะ ก็ไม่รู้สิครับถ้าเป็นอย่างนี้ ท่านนายกก็ตอบสนองความต้องการของหน่อยดีไหมครับ เมื่อฝ่ายค้านอยากให้ยุบสภา ก็ทำตามที่ฝ่ายค้านเขาอยากได้หน่อยดีไหมครับ และเมื่อสสเขาไม่อยากมาประชุมสภา ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลเมื่อเขาไม่อยากมาประชุมสภา ก็สนองความต้องการเขาหน่อยครับก็ไม่ต้องให้มาประชุมเลยโดยการยุบสภาไปเลยครับ เอาอย่างนั้นก็เลยดีไหม นะครับ เอาละครับก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกอึดอัดจนถึงวันนี้ต้องพูดประโยคนี้จริงๆนะครับว่าถ้าไม่ไหวก็ยุบไปนะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะก็ตรงกับที่คุณพรหมพรเข้ามาเม้นพอดีเลย ขอบคุณท่านที่เข้ามากดให้ดาวอีก50ดวงนะครับขอบคุณมากๆเลยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันวันนี้ผมจัดรายการได้ไม่นานนะครับเพราะว่ารถมันสั่นไปสั่นมาแล้วก็ผมเชื่อว่าท่านคงตาลายแล้วก็ภาพก็มัวมัวขมุกขมัวนะครับนะฮะต้องขออนุญาต จบรายการเร็วกว่าปกตินะครับนะคุณมิสยูเอสเอบอกบทลงโทษมีใช่ไหมคะทำไมไม่ลงดาบให้จริงจัง คุณฟ้าบอกว่าอะไรครับทำอ่านผิดขอโทษครับเพราะมือมันสั่นพวกนี้ไม่มียางอายค่ะเลือกใหม่ก็หน้าเก่า <laughs> อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อครับช่วยกันแต่ณวันนี้จะต้องมีบทลงโทษกันสสเขต1จันทบุรีเข้าประชุมไม่เคยขาด คุณอารีบอกสุดยอดครับเป็นหน้าที่ นะครับถือว่าเป็นหน้าที่ของสสต้องมาประชุมนะฮะถ้าเป็น เหมือนที่เขาบอกครับถ้าเป็นพระไม่บิณฑบาตไม่กวาดลานวัด ไม่สวดมนต์ทำวัดเย็นไม่ฝึกสมาธิไม่ปฏิบัติธรรมจะเรียกว่าพระได้อย่างไร หากเป็น ครูแล้วไม่สอนหนังสือไม่อบรมบ่มนิสัยลูกศิษย์จะเรียกว่าครูได้อย่างไร หากเป็นสสทำให้ประชุมสภาทั้งที่สภาก็บอกว่าสภาผู้แทนราษฎรแต่คุณไม่ยอมไปประชุมสภาแล้วจะเป็นสภาจะเป็นสสอยู่ต่อไป เพื่ออะไรนะครับก็พูดกันให้ได้คิดตรงนี้แหละครับเอาละครับวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์นะครับปกบ้านป้องเมืองทาง YouTube ทิศทางไทยอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็วันเสาร์นี้ไม่มี Live Talk นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับ Live Talk ก็คือในวันจันทร์กลับมาเข้มข้นกันเหมือนเดิมในวันจันทร์นี้นะครับวันนี้ขออนุญาตที่จะลาท่านผู้ชมไปก่อนโดยที่ไม่ได้ยกมือไหว้สวัสดีนะครับขออภัยด้วยจริงๆนะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับสวัสดีครับผม
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ